สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มเราจะนำเสนอเรื่อง Maximal Ratio Combining หรือเรียกสั้นๆว่า MRC ครับ MRC คืออะไร MRC เป็นเทคนิคที่ใช้ในการปรับปรุงคุณภาพของสัญญาณในการสื่อสารไร้สาย โดยเฉพาะในระบบที่มีการรับสัญญาณจากหลายแหล่ง โดยใช้ในการส่งสัญญาณแบบ SIMO และ MIMO หลักการของ Maximal Ratio Combining คือการรวมสัญญาณจากหลายๆแหล่ง หลายๆช่องทาง โดยใช้การปรับแต่ละช่องทางที่สัมพันธ์กับสัญญาณที่ได้รับจากแต่ละช่องทาง เมื่อรวมสัญญาณกันแล้ว สัญญาณที่ได้จะมีประสิทธิภาพมากที่สุด ซึ่งช่วยให้ลดอัตราการสูญเสียข้อมูลจากการกระจายสัญญาณหรือการแทรกแซงจากสัญญาณรบกวนได้ ซึ่งจะนำตัวอย่างจากการทำงานของ SIMO Single Input Multiple Output ที่มีเสาส่งสัญญาณต้นเดียวและมีเสารับหลายต้นในการอธิบายการทำงานของ MRC ดังต่อไปนี้ครับ ซึ่งจะมีสมการพื้นฐานทางฝั่งรับดังนี้ y ขีดเท่ากับ h ขีดคูณด้วย x บวกด้วย n ขีด y คือสัญญาณที่รับ h คือช่องทางการส่งสัญญาณ x คือสัญญาณที่ส่ง n คือสัญญาณรบกวน การทำงานของการส่งสัญญาณแบบ SIMO นั้นเปรียบเสมือนการส่งรหัสซ้ำๆตามจำนวนของเสารับสัญญาณ ซึ่งสามารถเขียนสมการที่ส่งไปให้เสารับแต่ละต้นได้ดังนี้ ซึ่งจะเขียนอยู่ในรูปแบบเวกเตอร์ได้ดังนี้ จากนั้นฝั่งรับจะใช้ Matched Filter ในการ Demodulation สัญญาณโดยเอา h transpose คูณทั้งสองข้างของสมการ ซึ่งจะได้ h transpose คูณ y ขีด เท่ากับ h transpose คูณใน h ขีดคูณด้วย x บวกด้วย n ขีด ซึ่งจะได้สมการ y hat เท่ากับขนาดของ h กำลังสองคูณด้วย x บวกด้วย n hat จึงสรุปได้ว่าอัตราขยายของสัญญาณที่ส่งจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนของสายอากาศรับ เราจะมาดูประโยชน์ของการมีหลายเสารับ โดยที่หาว่า Bit Error Rate สัมพันธ์กับจำนวนเสารับอย่างไร จากการจำลองการทำงานในโปรแกรม Scilab จะเห็นว่าเมื่อมีเสารับต้นเดียวนั้น จะทำให้การส่งสัญญาณมีอัตราความผิดพลาดที่สูง หรือ Bit Error Rate ที่สูง เมื่อมีการเพิ่มเสารับจาก 1 ต้นเป็น 2 ต้น จะทำให้เห็นว่ามี Bit Error Rate ที่ต่ำลงเมื่อเทียบกับเสารับต้นเดียว จากนั้นลองเพิ่มเสาอากาศจาก 2 ต้นเป็น 3 ต้น จึงแสดงให้เห็นว่าจะมี Bit Error Rate ที่ต่ำลงอีกเมื่อเทียบกับเสารับ 2 ต้น และ 1 ต้น สรุปได้ว่า Bit Error Rate จะลดลงตามจำนวนเสารับที่เพิ่มขึ้น จากที่กล่าวมาทั้งหมด Maximal Ratio Combining เป็นเทคนิคที่ใช้ในระบบ SIMO และ MIMO เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการรับสัญญาณโดยรวมสัญญาณจากหลายแหล่งหรือหลายช่องทาง ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ซึ่งประโยชน์ของ MRC ในแต่ละระบบสามารถสรุปได้ดังนี้ ประโยชน์ของ MRC ในระบบ SIMO 1. เพิ่มความเสถียรของสัญญาณที่ได้รับ MRC ใช้การรวมสัญญาณจากหลายแหล่งรับที่รับสัญญาณจากแหล่งเดียวกัน ซึ่งจะช่วยให้สัญญาณที่รับมีความแข็งแรงขึ้น 2. เพิ่ม Signal to Noise Ratio การรวมสัญญาณจากหลายแหล่ง ช่วยลดผลกระทบจากการรบกวนและสัญญาณรบกวน ทำให้ SNR ดีขึ้น และ BER ต่ำลง ทนทานต่อสัญญาณรบกวน MRC ช่วยปรับปรุงความสามารถในการรับสัญญาณในสภาวะที่มีสัญญาณรบกวน หรือช่องทางที่มีการลดทอน ประโยชน์ของ MRC ในระบบ MIMO 1. เพิ่มความสามารถในการส่งสัญญาณและรับสัญญาณในระบบ MIMO MRC ช่วยให้สามารถรับสัญญาณจากหลายช่องทางที่มีแหล่งสัญญาณหลายตัว โดยการรวมสัญญาณจากหลายแหล่งในทั้งฝั่งส่งและฝั่งรับ 2. ปรับปรุงประสิทธิภาพในการสื่อสาร MRC ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการส่งข้อมูลในระบบ MIMO โดยการใช้การรวมสัญญาณจากหลายแหล่ง เพื่อให้ได้สัญญาณที่แข็งแรงที่สุด และลดข้อผิดพลาดในการรับข้อมูล 3. ลดผลกระทบจากการกระจายสัญญาณ Multipath Fading MRC ในระบบ MIMO ช่วยจัดการการกระจายสัญญาณในช่องทางต่างๆ ได้ดีขึ้น และสามารถดึงข้อมูลที่มีคุณภาพจากหลายเส้นทางได้ 4. เพิ่มอัตราการส่งข้อมูล หรือ Data Rate ในการใช้ MRC ในระบบ MIMO ช่วยให้สามารถเพิ่มอัตราการส่งข้อมูลได้มากขึ้น เนื่องจากสามารถใช้หลายแหล่งสัญญาณในแต่ละช่องทางการสื่อสาร ต่อไปกลุ่มเราจะแสดงการเขียนโค้ดในโปรแกรม Scilab เพื่อเพิ่มความเข้าใจกันครับ
ต่อมาในส่วนของโปรแกรมจะเขียนโค้ดจากทฤษฎีข้างต้นที่กล่าวมา เพื่อแสดงถึงความสัมพันธ์ของจำนวนเสาอากาศที่ฝั่งรับที่มีผลต่อค่า SNR ต่างๆ เริ่มจาก clear คือการเคลียร์ค่า Memory CLC คือการเคลียร์หน้าต่าง Terminal ต่อมาเราจะมากำหนดตัวแปร Area Amplitude ให้มีค่าเท่ากับ 1 SNRDB ให้มีค่าเท่ากับ 0 จนถึง 35 Run คือการทำงานของโปรแกรมให้เท่ากับ 1,000 Number of antenna ให้เท่ากับ 1 จนถึง 20 กำหนดตัวแปร row กับ column โดยให้เท่ากับ size ของ number of antenna และกำหนด all SNR dB all theory ให้เท่ากับ 0 ของ row และ column โดยคำสั่ง zero นี้คือเป็นการกำหนดตัวแปร 0 ให้อยู่ในแมทริกซ์ของ row กับ column เพื่อทำการเปรียบเทียบกราฟจากการ simulation และทฤษฎี ต่อมาในส่วนของการทำงานของโปรแกรมหลัก เราจะใช้ loop for nr เท่ากับ number of antenna คือเป็นการแสดงการพลอตกราฟที่ว่าจะมีถึง 20 ครั้ง และใช้คำสั่ง print เพื่อแสดงการทำงานของโปรแกรม และกำหนด while sum เพื่อเก็บค่าของข้อมูล และให้รีเซ็ตทุกครั้งที่คำนวณของเสา antenna ต่อมาเราจะใช้คำสั่ง for run เท่ากับ 1 จนถึง 1,000 รอบ โดยใน loop run เราจะมีคำสั่ง for snr เท่ากับ snrdb เพื่อคำนวณค่าทุกครั้งที่เกิดการรัน โดยนำค่าของ snrdb ที่มีค่า 0 จนถึง 35 มาคำนวณ เราจะสร้างบิตโดยใช้ BPSK modulation หรือการ mod แบบ BPSK โดยสร้างตัวแปรชื่อ ht และใช้ฟังก์ชัน random ให้มีค่า1คูณ1ชนิดของ uniform ซึ่ง uniform มีค่า 0 จนถึง 1 และกำหนดเงื่อนไขว่า ถ้า ht มากกว่า 0.5 ให้บิต transmit หรือ bt เท่ากับ 1 และให้ค่า amplitude เท่ากับ x โดย amplitude ที่ให้เริ่มต้นที่ 1 ยูนิต และ 0.5 คืออัตราการเกิดความน่าจะเป็นของบิต 0 และ 1 กำหนดให้ค่าความจะเป็นมีค่าเท่ากัน ส่วนนอกเหนือจากนี้ ถ้า ht ที่มีค่ามากกว่า 0.5 ให้บิต transmit หรือ bt เท่ากับ 0 และ amplitude ติดลบ ต่อมาจะเป็นการสร้างช่องสัญญาณตัว Channel และตัว Noise ขึ้นมา โดยตัว Channel เราจะใช้เป็น Rayleigh Fading Channel และ Noise จะเป็น AWGN โดยจะสร้างตัวแปร h ขึ้นมา ให้เป็นช่องสัญญาณของ Rayleigh Fading และจะเท่ากับสูตร 1 ส่วน square root 2 คูณด้วยทั้งหมดของ random โดย random ในชุดคำสั่งนี้ จะให้มีค่าเป็น rho ตาม nr บวกด้วย square root ลบ1คูณด้วย random ของ nr และกำหนดตัวแปร n ให้เป็น noise ที่เกิดจากการสุ่มโดยจะใช้สมการเดียวกันกับตัวของช่อง Rayleigh Fading
ต่อมานะคะ เราจะมาดูสมการค่ะ บรรทัดนี้เป็นสมการของการสื่อสารนะคะ y เท่ากับ h คูณด้วย x x ตัวนี้คือสัญญาณนะคะ บวกด้วย n n ตัวนี้ต้องคูณอยู่กับ noise variance นะคะ สมการของ noise variance ก็คือ 10 ยกกำลัง SNR หาร 20 ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะใช้ match filter ค่ะ ในการกรองข้อมูลทางฝั่งรับนะคะ y hat เท่ากับ h transpose คูณกับ y นะคะ บรรทัดต่อมานะคะ เราจะสร้างตัวแปรเพื่อขึ้นมาเก็บค่าค่ะ y sum เท่ากับ y sum บวกด้วย absolute y hat นะคะ เมื่อเราได้ค่ามันมาแล้ว มันยังไม่ใช่ค่าเฉลี่ยที่แท้จริงค่ะ เราจะนำมันมาหาค่าเฉลี่ยที่แท้จริงคือสมการนี้นะคะ เราจะสร้างตัวแปร y average เท่ากับ y sum หารด้วยจำนวนรันคูณด้วย SNR นะคะ เราจะนำค่าทั้งหมดมาพลอตกราฟนะคะ ก็คือ all SNR dB NR เท่ากับ 10 คูณ log 10 y average นะคะ ที่เราต้อง take log 10 เข้าไปในนี้ เพราะว่าค่าของ SNR แกน y ของเรามันเป็นค่ามีหน่วยเป็นวัตต์ค่ะ แต่เราต้องการวัดในหน่วย dB เราเลยต้อง take log 10 เข้าไปค่ะ All theory ก็เหมือนกันนะคะ take log 10 เข้าไปเหมือนกันค่ะ เมื่อเราได้ค่าทั้งหมดมาแล้ว เราจะนำมาพลอตกราฟค่ะ พลอตด้วยแบบนำ antenna คือแกน x นะคะ all theory ก็คือเป็นแกน y ค่ะ ให้เส้นเป็นสีน้ำเงินนะคะ มี marker เป็นตัว O ค่ะ อีกอันนึงเหมือนกันเลยค่ะนำ antenna เหมือนกันนะคะ เป็นแกน x ค่ะ all SNRDB จะเป็นค่าของ simulation นะคะ ให้เป็นเส้นสีแดงค่ะ มี marker เป็น square ค่ะ ต่อมาเราจะมารันกราฟให้ดูนะคะ กราฟเส้นสีน้ำเงินนะคะ เราให้เป็นทางกราฟทางทฤษฎีค่ะ ส่วนสีแดงนะคะ คือกราฟจากสมการการสื่อสารที่เราเขียนไปเมื่อกี้นะคะ เส้นมันเกือบจะทับกันเลยค่ะ ถ้าดูจากกราฟ ก็แปลว่ามันมีความผิดพลาดน้อยนะคะ ถ้าสังเกตนะคะ ถ้าเสารับน้อยค่ะ SNR ก็จะน้อยค่ะ พอเสารับมันเยอะ SNR มันก็จะเยอะตามค่ะ จากโปรแกรมที่แล้วนะคะ โปรแกรมที่แล้วคือเราเปรียบเทียบจำนวนเสารับที่มีผลต่อ SNR นะคะ ส่วนอันนี้เราจะเปรียบเทียบค่าของ SNR มีผลต่อค่า bit error rate ยังไงนะคะ ชุดโครงสร้างของโปรแกรมคือเหมือนกันเลยค่ะ จะมีเปลี่ยนและเพิ่มตรงนี้ขึ้นมาค่ะ ตรงที่เราจะเปลี่ยนนะคะ คือเราจะเปลี่ยนตรง run ค่ะ run รอบที่แล้วเราให้มันเป็น 1,000 ใช่ไหมคะ รอบนี้เราจะเปลี่ยนเป็น run ที่ 1 ล้านบิตค่ะ แล้วก็ S แล้วก็ NR นะคะ ครั้งที่แล้วเราให้มัน vary ค่าไปเรื่อยๆค่ะ แต่ครั้งนี้เราจะ fix ค่ามันไว้ที่ 2 ค่ะ ส่วนตัวที่มันเพิ่มขึ้นมาจากโปรแกรมที่แล้วนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะมันคือ deletion process ค่ะ deletion process ก็คือเป็นการตัดสินใจที่ y hat ค่ะ ว่าค่าจริงของ y hat มันมีมากกว่า 0 ไหม ถ้า y hat มีมากกว่า 0 นะคะ ให้บิตที่ฝั่งรับมีค่าเท่ากับ 1 ค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่หรือนอกเหนือกว่านี้ให้บิตที่ฝั่งรับมีค่ามากกว่า 0 ค่ะ แล้วเราก็จะมาดู error นะคะ มาเช็ค error ค่ะ ถ้าสมมุติ ที่ฝั่งส่ง BT มันเท่ากับฝั่งรับ BR หรือเปล่า ถ้ามันเท่ากันนะคะ error มันก็จะเป็น 0 ค่ะ แต่ถ้าไม่เท่ากัน error มันก็จะเป็น 1 ค่ะ แล้วเราจะเก็บค่า error ใน matrix แต่ละตำแหน่งนะคะ แล้วนำมาหาค่าเฉลี่ยค่ะ โดยการนำบิต error rate แต่ละตำแหน่งมาหารด้วยจำนวนบิตที่ส่งออกไปนะคะ ส่วน 4 บรรทัดสุดท้ายนะคะ ก็คือสมการหาความสัมพันธ์ของเส้นค่ะ แล้วก็นำค่าทั้งหมดมาพอตกราฟค่ะ พอตกราฟก็คือพอตเหมือนเดิมเลยค่ะ ต่อมาเราจะแสดงการพอตกราฟให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นกราฟแสดงความสัมพันธ์ของ SNR กับ Bit Error Rate นะคะ เส้นสีดำคือค่าทางทฤษฎีที่เสารับเป็นหนึ่งเสาค่ะ เส้นสีน้ำเงินคือค่าที่ได้จากการจำลองที่เสารับเป็นหนึ่งเสาค่ะ ส่วนเส้นสีเขียวคือค่าทางทฤษฎีที่เสารับเป็นสองเสาค่ะ เส้นสีฟ้าคือค่าที่ได้จากการจำลองที่เสารับเป็นสองเสาค่ะ จะสังเกตได้ว่าที่เสารับเป็นสองเสาจะมีค่า bit error ที่ต่ำกว่าเส้นสีน้ำเงินค่ะ ซึ่งเป็นไปตามทฤษฎี ทางกลุ่มของพวกหนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ